สวัสดีทุกท่านนะคะก็ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมา เล่นเกม Free Fire กันนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราคิดว่าจะเล่น พับ จี นะ แต่ว่าเราไปดูการจัดอันดับแล้วเนี่ยนะคะ Free Fire เนี่ยติดเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ก็เลยเออเราไม่เลือกจากเกมไหนที่ดีนะคะเราเลือกจากเกมที่ดังนะ <laughs> โอเคนะ แล้วก็เกมที่ชอบด้วยเนาะ แต่สองอันเนี้ยคือเออก็มือใหม่เหมือนกันเลยคือแบบไม่รู้เรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นก็เอาจากความดังก่อนแล้วกัน <laughs> อ่า อุ้ย อุ้ยเร็วนะเนี่ยมันไม่เหมือน Mini World Royale อะ Royale Mini World Royale คือนานมากแบบรอไปเถอะอะไรประมาณนั้น สวัสดีสวัสดีสวัสดีว่าไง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 โอ้โหเลื่อนไม่กระฉูดเลย ว่าไงว่าไงเธอว่าไงว่าไง โอ้โหทักทายด้วยกันชกเขา คุณว่าไงว่าไงโอ้โหว่าไงว่าไง เป็นไรเนี่ย เป็นอะไรกันเนี่ย โอ้โรโรนจังเลยเป็นคนที่ขี้เกียจรอนานนะ เออวันนี้เออทำอะไรดีอ่าเอาข้างนอก อยากวิ่งออกไปข้างนอก โอ้โห หมอบหมอบคาน เออ และใช้การพุ่งเพื่อเล่นไปในอากาศโอเคอันนี้อธิบายก่อนนะคะว่าเราเนี่ยเออเป็นมือใหม่ นะเพราะฉะนั้นอย่าว่ากันเลย โอเค โอเคโอเค you know โอเค ห้าสิบคนเลยเหรอ Oh my gosh เอาไปได้แล้วไปพุ่งเลย เห็นเขาแบบเปิดปุ๊บพุ่งเลยอะไรเงี้ยนะฮะเราก็เลยแบบเอาบัง เรายังไม่กลางอ่ะยังไม่อยากกลาง เร็วหน่อยเร่งความเร็ว เออเดี๋ยวไปหาบ้านไปหาเรือนก่อน โอ้โหทำไมเขาสังหารกันไวจังเลยอ่ะ มันเก่งกันมากเลยเนาะ เอาวิ่งเลยวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน วิ่ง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  อะไรเข้าไม่ได้เหรอโอ้โหอะไรเนี่ย เกมนี้เนี่ยคือลบไปรอบหนึ่ง <laughs> คือตอนนั้นน่ะแบบเออก็มีเล่นนิดหน่อยนะฮะหรือว่าเราก็แบบเออไม่อยากเล่นแล้วเพราะอะไรหยิบปืนไม่ได้ <laughs> หยิบปืนไม่ได้แล้วแบบโอ้โหมันก็แพ้ดิใช่ไหมเออเราไปเล่น สี่ วี สี่ อะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้ละมันเป็นโซโล่อะไรสักอย่างโซโล่โซโล่อะไรสักอย่างอะ ไอโซโล่โซโล่อะไรสักอย่างนะ <laughs> มันเป็นประมาณว่าแบบ แข่งกันหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ เออสองต่อสองดิ <laughs> จะเรียกหนึ่งต่อหนึ่งได้ไงเนี่ย โอเคมีเกราะอะไรให้ด้วยเหรอ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย Free Fire เออ ขอยาอันเนี้ยคือขอยาก่อน เฮ้ย ไผ ทำไมเสียงน้อง ฮ่องี้ด้วยอ่ะ ทำไมเรามองไม่เห็นใครเลยอ่ะ โอ้โห ไอไอไอโปรแกรมอัดนี่มันก็บังจังนะ อุ้ย ลงมาก็เจ็บเหรอ อะไรเนี่ย ขอดูแผนที่หน่อย เออ ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่โคตาตัว แต่โอเค ขอมารักษาอะไรแถวนี้ก่อน มีมีห้องลับไหม เราไปรักษา โอ้โห ไม่มีเลย อ่า รักษาตรงนี้ก็ได้ โดดลงมาก็เจ็บ อือหือ เป็นเกมที่สุดยอดมาก แต่มันก็สมจริงดีนะ คือแบบโดดลงมาแล้วก็ต้องเจ็บใช่ไหม แต่ไม่ได้โวรอยัลคือตกลงมาเออ ไม่เจ็บเว้ย <laughs> แบบขาแข็งแรงมาก อืมมียาด้วยแถวนี้ด้วย เฮ้ย ใคร โอ้ไม่เห็นศัตรู ศัตรูอยู่ข้างหลัง ศัตรูอยู่ข้างหลัง อยู่อยู่หลังต้นไม้สินะ เป็นไงล่ะ ตายแล้ว โอเค ตอนนี้เรารีบหาทรัพยากรอะไรก่อนดีกว่า เออ กระเป๋าเต็มแล้วเหรอ โอเค ภายในกระเป๋าของเรา โอ้โห อะไรวะเนี่ย ของอะไรดูก็ไม่เป็น เรารู้ใช่ว่าเราเอายาไปก่อนดีกว่า เออ เราผ่านยาบ้าง ผ่านยา โอ้โห ผ่านยา โอเค ผ่านยานะ ผ่านยา บางอย่างมันก็แบบเก็บอัตโนมัติแล้วเราแบบไม่อยากได้ก็มี ใช่ไหม กระเป๋ามันหนักมาก เราขอขึ้นไปหน่อยแล้วกัน รู้สึกว่าแบบแถวนี้มันอันตรายเหลือเกิน เดี๋ยวเราต้องต่อสู้ไม่ใช่หรอ เออ ไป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  อุ้ย อยากได้ยาอยากได้ยา ตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วนะฮะ ผ่านยา ชื่อเราเรียกแบบโอ้โหผ่านยา ไม่มีเคียวด้วยอ่ะอยากได้เคียวอ่ะ โอ้กระเป๋ากระเป๋ายังไม่เต็มใคร เฮ้ย ปืนมันแรงเว้ยน้อง เหมือนเดิมนะเออหมอบลงไป รักษาก่อน ผ่านยาครับผ่านยา โอเคไปต่อ ไม่รู้จะไปไหน เออ อืม เราต้องหาสถานที่หลบอะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ยพื้นที่หดตัวแล้ว อันนี้เขตปลอดภัยเราอยู่ที่เขตปลอดภัย เราอยู่ที่เขตปลอดภัยอยู่โอเค เปิดแผนที่ดูก่อน จะไปที่พีคนะฮะพีคมากเลย ระหว่างนี้มีอะไรอยู่แถวนี้เราจะไม่สนใจแล้วนะฮะเราจะไปที่พีคมุ่งหน้าไปที่พีคแถวเดียว ที่เดียวเท่านั้น พีคมาก พีคมากพีคน้อยก็ดูกันไป โอเค แล้วก็อยู่ที่พีคแล้วนะฮะตอนนี้หาสถานที่ก่อน หาบ้านหาเรือนอะไรอย่างนี้ เราเราสิ่งที่สำคัญสำหรับเรานะเราคิดว่าน่าจะเป็นยา เกมนี้แบบ เอ อาร์ ก็ลดเลือดนะฮะ โอ้ไม่ไม่เอาเราจะเอายาอย่างเดียว ใครอะ มีอะไรกันแถวนี้ โอ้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 ใครใคร หืมทำไมมันดูเจ็บจัง ไม่สามารถบอกได้เออ ยายายา ยายายา <laughs> นั่นเป็นเพลงอะ โอเค หาปืนก่อนไม่ใช่ปืนหายา เราจะเอายา ใครยิงวะเนี่ย ยิงไม่โดนเลย ยาไม่ได้อ่ะเออทิ้งอะไรออกไปเดี๋ยว ทิ้งประมาณนี้อะ เก็บยาได้เอายาเอายา มันยิงใครวะ ของมันดี โอเคเราเราดูก่อนดูแผนที่ โอเคพีคโอเคอยู่เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย โอเค แล้วว่าไปจุดกึ่งกลางของเขตปลอดภัยจะดีที่สุดนะเอาจริง โอเคเลือดเราเต็มร้อยเลยนะฮะ เต็มสองร้อยเลย เออน้ำเรียกอย่างนี้เต็มสองร้อยปืนมันแรงมากเลยนะเธอ เอาใจฉันดิ ถ้าใครไปเจอ new d หกสี่เอ้ยไม่ใช่ new underscore หกสี่แปดอันนั้นคือเราเองนะเราสร้างอีกบัญชีหนึ่งขึ้นมา เฮ้ยใครใคร ไหนยิงจะดีดี โอเค ดีมากอย่างนั้นแหละ <laughs> ง่ายเนาะไหนยิงจะดีดีเออมันได้เลย นี่คืออะไรอ่ะ เออรับ เอ็กซ์ พี ก็รับเรานึกว่าเห็ดพิษนะเนี่ย โอเคได้ เอ็กซ์ พี มาแล้วนะฮะ ว่าคนเทพอ่ะคนเทพอ่ะน้อง ใครน้องใครน้อง โอเคมี มันอยู่ข้างหน้าเรา เฮ้ยอะไรอ่ะ นั่นคือ airdrop เหรอ น่าจะคือ airdrop มั้ง ไม่ใช่ airdrop หรอก <laughs> ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะฮะ เรามา โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ ไม่แปลกจัง ไปต่อดีกว่าเอ้ย เขตปลอดภัยลดแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่พีคเออพีคปลอดภัยมาก พีคจริงๆเลย เฮ้ยใคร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 อืมยังจะเล็งอีก ใคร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  ทำไมมันจากทางนั้น เป็นไงล่ะ ของมันดีอะน้อง ปืนอะไรปืนอะไรขอดูหน่อยปืนอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว หาที่หลบก่อน ที่หลบไปอ่านปืน อ่านชื่อปืนนี่แหละ ปืนปืนที่เราใช้อยู่ ปืนที่เราใช้นะ คือปืนอะไรเนี่ย ไหนนี้ เอ เค เอ เค เหรอ เอ เค ใช้กระสุน เอ อาร์ โอ้โห เอ เค อย่างเทพ ใคร เลือดเรายังไม่ลดมากเพราะฉะนั้นเราอันนี้อยู่ได้ ยังพอไหว โอเคแผนที่ตอนนี้พีคเป็นอะไรที่ดีที่สุดละพีคมากดีมาก หาชอบหาบ้านหลังเล็กๆมาซ่อนนะ เราเป็นคนประเภทเนี้ย โอเค เฮ้ยใครอะ โอ้ยิงไม่แม่นเลย เฮ้ยมันมันอยู่ทางไหนเนี่ย อันนี้เราอยู่ที่หินแล้วกัน หลบอยู่ที่หินเรามองไม่เห็นคู่ต่อสู้เลยอะ โอเคฆ่าได้แล้ว มีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่าจ้า โอ้ อืม ไม่ดูปืนมัน ดูจะไม่ไหวแล้ว บรรจุกระสุนเอ้าไม่มีกระสุนแล้วเหรอ เอาเอาปืนนี้แทน มีกระสุนเปล่ามีกระสุนเปล่า กระสุน เอ อาร์ มีเปล่า หมดแล้วอ่ะ อึบ สวยแล้ว เยอะ เห็นเปล่า ตอนนี้ขาดกระสุนอะ เอ เค มันเทพนะเฮ้ย เราขาดกระสุนแล้วเราจบเลยนะ เอาวิ่ง อันนี้เราพอมี เออมีมีมีปืนอยู่พอสมควรนะฮะตอนนี้เราต้องการ กระสุนมากๆ อยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็น มียา มียา ยา อะไรนะยาเป็นเป็นอะไรพิเศษนะ <laughs> ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่กระสุนเนี้ยที่เราต้องการอ่ะ ไปได้แล้ว ใช่ไหม ใครมันยิงเนี่ยยิงไม่โดนอะไรสักนัดเลย อุ้ยมันมันมีหิน มันมีหินกั้น มันยิงมันยิงสองคนนั้นใช่ไหมสองคนนั้นมันยิงกันนะ อึบอุ้ยไกลแล้ว วิ่งไปดีกว่า ตรงนั้นตรงนั้นเห็นยา ยาเป็นยาอะไรนะกีฬาเป็นยาวิเศษ อุ้ยยาชอบยา I like the ยา อุ้ย เอาแต่เอาแต่ยาเนี่ย ไปวิ่ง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 ไป เริ่มเจ็บแขน <laughs> เล่นหนานมาก คืออันนี้คือเราต้องอยู่เป็นคนสุดท้ายให้ได้ใช่ไหม อย่างอันเนี้ย ถ้าเราอยู่เป็นแบบตอนสุดท้ายอันเนี้ยยังได้ แต่ถ้าอยู่คนสุดท้ายอันนี้ยาก ยากมากบอกเลย ใครมันยิง โดนยิงแล้ว ตัวละครนี้มันบังคับยากจัง ใครอยู่แถวนั้นอะ อยู่แถวนี้แหละดีละ ใช่ไหม กีฬากีฬาปัญญาวิเศษ คือมันไม่มีค่ายอบรมอะไรเลยเหรอ โหโคตรโหดอะ เกมนี้ไม่มีค่ายอบรมเลยเราไม่รู้ชนิดปืนนั้นปืนไหนดีปืนไหนไม่ดีเพราะฉะนั้น ผู้ชมบอกได้นะฮะ อยู่แถวนี้ก็ปลอดภัยแล้วอยู่แถวต้นไม้ <laughs> ใครมันยิง โหยิงระเบิดเต็มเลยอะ โอ้ยแพ้ โอ้โหย อยากจะชนะนะ แต่ว่าโอ้ยเกม Free Fire เป็นเกมที่ เล่นนานจริงๆนะฮะ โอ้สามคนเลยนะ ไป กลับกลับ โอเคก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะ เออ อะไรเนี่ย อ่า อะไรเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้นะฮะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เอ้ยแค่น่ะ เออ แต่ไม่เป็นไร ฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า